มรดกแห่งความเชื่อที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ ตุงผืนพิเศษนี้ได้รับการออกแบบและสั่งทำด้วยมือโดยเฉพาะจากบารมีอักขระล้านนา เพื่อใช้ในพิธีสืบชะตาที่ประเทศพม่าในวันที่ สิบเอ็ด เดือนเก้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นการผสมผสานความเชื่อสู่เครื่องสักการะร่วมสมัยที่ทรงพลัง ตุงค่าคิงมีความหมายลึกซึ้งในหลายมิติ หนึ่ง สะเดาะเคราะห์และปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เสมือนตัวแทนที่ได้รับเคราะห์แทน ทำให้ทุกโศกโรคภัยหมดสิ้นไป สอง สืบชะตาและต่ออายุเป็นเครื่องประกอบพิธีสำคัญ ช่วยต่ออายุให้ยืนยาว เสริมสิริมงคล และความเจริญรุ่งเรือง สาม ถวายเป็นพุทธบูชา สร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ เพื่อชีวิตที่ดีทั้งในภพนี้และภพหน้า ทำไมต้อง สิบสอง นักษัตร ชาวล้านนา เชื่อว่าการถวายตุงที่มีรูปครบทั้ง สิบสอง ราศี คือการปัดเป่าเคราะห์กรรม และสิ่งไม่ดีที่อาจจะติดตัวมาตลอดปี เพื่อเริ่มต้นใหม่ด้วยความบริสุทธิ์ และเป็นสิริมงคล เชื่อว่าอานิสงส์ผลบุญนี้จะช่วยค้ำจุนดวงชะตา นำพาความสุข โชคลาภ และความสำเร็จมาให้ตลอดทั้งปี ไม่ว่าคุณจะเกิดปีนักษัตรใดก็ตามครับ ตุงค่าคิง สิบสอง นักษัตร จึงเป็นการรวมพลังแห่งความเชื่อ เพื่อสร้างเครื่องสักการะที่สมบูรณ์แบบที่สุด ตามแบบฉบับของเราบารมีอักขระล้านนา